ที พี ไป สองพัน จุดอีกแล้วครับ วันนี้ โอ้โห บอกได้เลยว่าเครื่องมือ GSS TTS ให้แม่นจัดเลย เป็นยังไงไปดูครับ นี่เลยนะครับ ก็โอ้โห เรียกได้ว่าชุดนี้นะครับ ที พี กันแบบ เรียกได้ว่าไม่ค่อยได้ทนแดงกันเท่าไหร่ แต่ทนฟ้ากันล้วนๆเลย เดี๋ยวนะครับสองเทคนิคนี้สอง setup นี้นะครับ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาลองแกะกันนะครับ จากความรู้กับเครื่องมือเลยนะครับ ในชุดแรกก่อนเลยนะครับ ในชุดนี้เนี่ยที่ก่อนมันจะเกิดแบบนี้ขึ้นนะครับ ยังไม่ได้เห็นว่าเป็นแท่งแดงยาวแบบนี้ลงมาเลย ก็ต้องบอกว่าตอนนั้นครับ มันค่อนข้างที่จะนะครับเป็น sideway เนี่ยนะครับแบบนี้กัน มันค่อนข้างที่จะเป็น sideway แบบนี้ก็เลยต้องเล่นตามเทคนิคของ sideway ครับ และเครื่องมือที่เล่นกับ sideway ได้ดี นั่นก็คือหนีไม่พ้นนะครับ ตัวของ GSS หรือว่า Gold Swing นั่นเอง หนีไม่พ้น GSS หรือว่า Gold Swing นั่นเองนะครับ และนี่เลยครับทำไมถึงเข้าออเดอร์ได้ตรงนี้เดี๋ยวไหนลองแชร์ให้ฟังหน่อยนะครับ ก็ตามหลักการเลยครับ ห้า ข้อนะครับนี่ ตามหลักการ ห้า ข้อเลยนะครับ ของการใช้งานนะครับ เครื่องมือ GSS ครับ นั่นก็คือหนึ่งนะครับวิ่งเข้าสู่บริเวณ supply zone เฮ้ยเมื่อกี้เห็นกรอบ supply zone เดี๋ยวพาไปดูครับสองนะครับออกนอกกรอบ borderline ฝั่งด้านบน สาม อาร์ เอส ไอ นะครับสูงกว่าเส้น เจ็ดสิบ ด้วยนะครับ เกิดสภาวะ overbought ด้วย สี่นะครับ เกิดสัญญาณ sell ในจังหวะที่มันเป็น sideway นะเกิดขึ้นนอกกรอบด้วย ห้า Trend line breakout ครับนะในชุดนี้เดี๋ยวเราไปดูหน้างานครับว่ามันเกิดอะไรเกิดขึ้น เรานะครับหาบริเวณ supply เนี่ยก็หาตรงนี้ได้แล้วครับหนึ่งแล้วก็อาจจะมีเนี่ยตรงนี้ด้วย แต่ว่ากราฟก็แค่มาไม่ถึงแค่นั้นเองนะครับ ก็มาถึง supply zone ชุดนี้อย่างที่บอกครับ สัญญาณ buy ตรงนี้ก็ดีนะ แต่เราไม่ได้ buy ขึ้นไป แต่เรามาเห็นตรงนี้ครับเข้าสู่ supply zone แล้วเฮ้ยเริ่มเกิด price action นะครับ เริ่มมีการ reject เริ่มมีการปฏิเสธแล้ว และมีสัญญาณ sell ตรงนี้มานะครับณชุดนั้นเองนะครับณชุดนั้นเองนะครับ ก็มองว่าเฮ้ยหน้า sell ได้เปรียบนะครับ เพราะว่ากราฟเนี่ยเทลงมาตั้งแต่ตอนเช้าแล้วเนี่ยถ้าเราเห็นแท่งแบบนี้นะครับ แนวโน้มของวันนั้นอาจจะเป็นหน้า sell ที่ได้เปรียบเลยก็ได้นะครับณชุดนี้ก็เลยมองว่าโอเคนะครับ ค่อนข้างที่จะเข้าเงื่อนไขอยู่และเราเลยตีเส้น trend line speed line แบบนี้ขึ้นมานะครับ เลยตีเส้น trend line speed line แบบนี้ขึ้นมา หลุดเส้น trend line ปุ๊บ เราจึงเข้าออเดอร์ใน time frame เอ็ม ห้า นาทีครับ ตามสัญญาณของนะครับ Gold Swing หรือว่า GSS นั่นเองนะครับ ก็ได้ไปชุดนี้ หนึ่งพัน จุด หนึ่งพัน point ครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ชุดกำไรนะครับของ setup แรกกันก่อนนะครับ เราเข้าออเดอร์ sell กันมาในกลุ่มแบบนี้ครับ แล้วก็ตามเทรนขาลงนะครับ sell ที่ สามสามหนึ่งสาม ครับ แล้วก็นี่แหละครับ ใครได้ sell บ้างก็ แปดเก้าแปดเก้า แบบนี้มานะครับ แล้วก็ไปดูกันครับว่ากำไรเนี่ยเป็นยังไง นี่เลยนะครับโหยคนในกลุ่มก็กำไรในแบบนี้กันมาครับ ไม่ว่าจะ TP หนึ่ง TP สองนะครับเนี่ยกำไรกันแบบนี้มาครับ หน้า sell มาด้วยกันนะนี่แบบนี้และ TP หนึ่งพัน จุดไปนะครับ ไม้นี้ผมก็ได้นะครับสองร้อยห้าสิบ เหรียญครับ แล้วก็ตรงตาม trade setup TP หนึ่งพัน จุดแบบนี้เลย นี่ก็คือ setup แรกออเดอร์แรกนั่นเอง และนะครับชุดที่ สอง รอบนี้ได้นะครับ รอบที่ สอง นี้ได้จากตัวของเครื่องมือ TTS นั่นเองนะครับ ได้จากตัวของเครื่องมือ TTS นั่นเอง แล้วเครื่องมือ TTS เนี่ยเล่นยังไงก็ต้องบอกว่าผมเล่นแบบเดิมอีกแล้ว เล่นแบบเดิมคือตาม manual trade เลยนะครับ เราไปดูครับ manual trade ของ TTS เป็นยังไงครับ มี step เหมือนกันอีกแล้ว ห้า ข้อนั่นเองนะครับ นั่นเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ก็เลย ห้า ข้อครับ เราลองมาเช็คกันดู หนึ่ง กราฟวิ่งเข้าโซน Flip R สองนะครับ กราฟอยู่ใต้เส้น tunnel สาม กราฟเป็นสีแดงครับ หรือว่าเป็นสีส้มนั่นเอง สี่ รอกราฟเด้งเข้ามาใกล้เส้น tunnel แล้วขึ้นสัญญาณ short หรือ C short ครับ ห้า trend line breakout เดี๋ยวเราไปเช็คกันครับว่าตรงตาม ห้า ข้อหรือเปล่า แต่ภาพตัวอย่างจะเป็นประมาณนี้ ก็เลยมาเช็คกันทั้งหมด ห้า ข้อครับ ตรงนี้หนึ่งละครับ เข้าโซน Flip R จากแนวรับเป็นแนวต้านนะชุดนี้นะ เราเลยตีโซนออกมาได้ สอง กราฟอยู่ใต้เส้น borderline เออกราฟอยู่ใต้เส้น tunnel นะครับ เส้น tunnel คือเส้นไหน เส้น tunnel นะครับคือเส้นนี้นะนะครับ เส้น tunnel คือเส้นนี้กราฟส่วนใหญ่อยู่บริเวณใต้เส้นแบบนี้ครับ นั่นคือเข้าเงื่อนไขข้อที่ สอง แล้วนะครับ แล้วในข้อที่ สาม คืออะไร เราเอาเมาส์มาคลิกตรงนี้ครับ กราฟเป็นสีส้ม หรือเป็นสีแดงนั่นเอง เนี่ยครับ เป็นสีส้มจ๋าเลย เป็นสีแดงจ๋าเลยนะครับ แล้วแต่จะมองเป็นสีไหนก็แล้วแต่ แต่เข้าเงื่อนไขข้อที่ สาม ครับ แล้วข้อที่ สี่ ล่ะ ข้อที่ สี่ คือกราฟเด้งตัวขึ้นมานะครับ ใกล้ๆบริเวณเส้น tunnel แล้วขึ้นสัญญาณ short แล้วขึ้นสัญญาณ short ครับ แบบนี้เข้าข้อที่ สี่ แต่ยังมีออเดอร์ไม่ได้นะ จนกว่าจะข้อที่ ห้า ครับ ตีเส้น trend line แบบนี้ขึ้นมา หรือเรียกว่า trend line breakout นั่นเอง เมื่อเบรกออกจากเส้นสีเหลืองนี้ผมเลยนะครับ เข้าออเดอร์ใน position ของฝั่งหน้า sell เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเมื่อเข้าออเดอร์ไปแล้วและ TP หนึ่งพัน จุดแบบนี้ไปแล้วกำไรในกลุ่มจะเป็นยังไงครับ ไปดูกัน นี่ เนี่ยครับ เราเข้าออเดอร์ฝั่งหน้า sell นะครับ หน้าชุดนี้นะ เราเข้าออเดอร์ฝั่งหน้า sell แล้วดูครับ ใครได้ออเดอร์บ้าง เนี่ยแปดเก้า แปดเก้า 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 นะครับ แปดเก้า แปดเก้า แบบนี้มา เนี่ยครับ พอจังหวะลงมา TP หนึ่ง คนส่งกำไรลงแบบนี้ เนี่ยครับ นี่คุณจ้านะ น้องเขาโอ๊ตด้วยนะครับ พี่เม่นด้วย เนี่ยผมก็ส่งลง ห้าร้อย จุดครับ แต่ประเด็นคือมัน TP เร็วเหลือเกิน เพราะลูดลงครับ ดูครับ เนี่ยนะครับ เป็นแบบนี้ครับ ลงมาและ TP หนึ่งพัน จุดครับ ดูครับ นี่พี่บิ๊กก็ TP นะครับ นี่น้องวินนี่ด้วยนะครับ พี่เต็มด้วยนะครับ น้องอาร์ตด้วย คุณจ้าด้วยนะครับนี่คุณเล่นะครับนะพี่ซูด้วยนะครับ นี่พี่นาด้วย เพิ่งเข้ามาใหม่นะเนี่ยนะครับ นี่ครับ พี่เม่นด้วยพี่เถียนด้วยนะพี่ทุ่งนะครับกำไรกันแบบนี้เลยเนี่ยทุกคนใช้ trade setup แบบเดียวกันเห็นไหมฮะยังส่งกำไรมาเรื่อยๆเลย นี่แหละครับ จึงเป็นที่มาว่ามีเครื่องมือ GSS และ TTS เทรดได้ง่ายมากเลยนะครับ เทรดได้ง่ายมาก และก็นี่แหละครับ หากใครนะครับที่สนใจนะครับที่จะเข้า Community Trade นะครับหรือสนใจในส่วนของเครื่องมือนะครับ สามารถที่จะสแกนนะครับ คิว อาร์ Code มุมซ้ายล่างมาได้เพื่อที่จะปรึกษาหรือพูดคุยได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ